อันนี้หยาบ นี่คือพริกแกงเผ็ดหยาบ เห็นไหมทุกคน หยาบ อันนี้ละเอียดนะ เอามาผสมกัน อย่างละครึ่งครึ่งนะผสมกันแบบนี้ ละเอียดครึ่งหนึ่ง ละเอียดครึ่งหนึ่ง หยาบครึ่งหนึ่งนะคะ ทุกคน ปริมาณที่จะทำในแต่ละหม้อนะ ทุกคนก็กะเอานะ ใส่กะทิไปก่อนนะ ใส่กะทิไปหนึ่ง ตีกะทิให้มันแตกจะได้หอมๆนะ รอใส่กะ อ่า ใส่พริกแกงลงไปนะ ทั้งพริกแกงเผ็ดหยาบและละเอียดที่ผสมกันนะ ใส่ลงไปเคี่ยวนะ เคี่ยวให้มันหอม นี่เคี่ยวไปนะ เคี่ยวแบดแบดแบดอย่างเงี้ย เอาใส่ไก่ลงไป ในปริมาณ ที่อยากกินหรือว่าจะขายนะ เออ แล้วก็ใส่ ผงกะหรี่นะ ไปซื้อผงกะหรี่มา ใส่ตามนี้เลยนะ สองช้อนโต๊ะ อันนี้ใส่หางกะทิลงไป ใส่ลงไป นะ ใส่กะทิแล้วก็ใส่หาง ไม่มีหางก็ซอสนี่เลยนะทุกคน ใส่น้ำซอสลงไป หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยน้ำซุป หนึ่ง สอง อ่า สองถ้วย แค่นี้ไม่ต้องได้เติมอะไรเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ รอ รอน้ำเดือด รอมันสุกอย่างเดียว แค่นี้เลย
ถ้ามันใส่ไป
ถ้าชิมดูนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าน้ำข้าวซอยอ่ะ มันจืดนะ มันจืด เราก็เพิ่ม เพิ่มน้ำซอสสำเร็จรูปลงไปแค่นั้นเองนะ ไม่ต้องไปเพิ่มอย่างอื่นเลยนะ นอกจากนะ นอกจากชอบกินหวาน ให้เพิ่มน้ำตาลลงไปนะคะ แต่มันจะพอดีเลยนะคะ พอดีเลยนะคะ พอดีเลยนะคะ ก็ใส่ มาใส่น้ำลงไป ใส่กะทิที่หางกะทิอ่ะที่เราซื้อมาใส่ลงไปนะ ใส่ให้มันนัวๆแบบนี้ มันจะได้อร่อยทุกคน